แม่ เสียดายจัง เฮ้ยเสียดายจัง
แม่โจ้ใครเอารถอย่างนี้มาโรงเรียนเนี่ย
โอ้ว่ะ
จอดก็ไม่ตรงดูที่เนี่ย
ใครมาวะ
<laughs> มอกรุงเทพ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ถึงฝั่งฝันแล้วครับผม อยู่ที่มอกรุงเทพแล้วครับผมอันดับแรกนะครับที่มองเข้ามาเลย คุณจะเห็นหนอนเป็นคนนะครับ คนเป็นหนอนสิพูดผิด แล้วก็คณะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คณะที่แจ่มๆของมอกรุงเทพนี่เลยก็คือนิเทศครับผมมีชื่อเสียงมาก ใช่ไหม ถูก
อันเด็กเกม
เด็กเกม
คณะเกม
ไปดูเชียร์ก่อนไหม เออ เจจะข้ามไปอย่างนี้เหรอ ลักสนามเหรอ เจ๋งดีชอบ ไม่ไปเหรอ เอ้า อันนี้คือจะไปชั้นสี่ป่ะครับ
ค่ะ
ระเบิด ถ้าถือของไม่เอาอะขี้เกียจถือหนัก
โดดเลยอีกแล้ว
ค่ะหาพี่เลยค่ะพี่ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้นะ หาพี่เลยค่ะ
นี่ไง
อบรมฟรีวันที่สิบเก้าตุลา
เฮ้ยอันนี้มันห้องเรียนเขานี่หว่า นี่ไง
อันนี้มหก
เราเดินดูทั่วๆเลย
อ๋อโอเค อ่ะคือโซนนี้นะจะเป็นโซนที่ว่าแสดงผลงานของรุ่นพี่ที่เขาทำกัน เขาจะทำกันตอนมหนึ่งเอ้ยเทอมเอ้ย
ปีหนึ่ง
เออปีหนึ่งแต่เป็นปีหนึ่งเทอมสองคือเขาจะต้อง co กับคณะนิเทศเพื่อ คืออาจารย์เนี่ยเขาจะสอนให้พวกเราคิดเนื้อเรื่องไว้คือให้เราไปเรียนกับนิเทศให้ช่วยกันคิดเนื้อเรื่องแล้วเราเนี่ยก็เอาเนื้อเรื่องที่ได้จากนิเทศอ่ะ มาทำเกมใช่ลองเดินเข้าไปดูก่อนได้มีเกมอยู่ว่างเครื่องโน้ตบุ๊กก็ว่างอยู่ลองเข้าไปดูก่อนได้
ไดโนเสาร์ อันนี้เขารอไปนิเทศกันหรือเปล่าวะ เขารอรถกันอะเนี่ยจุดขึ้นรถอะ ไกลนะ เออแต่เดินก็ได้บรรยากาศดี พี่ครับ นิเทศอยู่ตรงไหนครับ
เอ้าหนูรอนั่งรถรางนะคะ แล้วก็มันเข้าไปหลังสุดเลยไกลไกลไกลไม่สุดหลังสุดคือภาพยนตร์ก่อนถึงภาพยนตร์จะมีป้ายไปเริ่มเลยนิเทศศาสตร์
หลังสุดเลย อ๋อ
ไกลไหมคะ
ไกล
เดินก็ เดินเหงื่อแตกอ่ะไม่กี่โลหรอกเดินเรื่อยๆถ้าเดินไปหนูจะผ่านมนุษยศาสตร์ผ่านศิลปกรรมผ่านวิศวะผ่านหอ
ไม่กี่โล
เดินไปก็ได้ไหม
สมุด แล้วก็นิเทศจะเลาะไปเรื่อยไปล่ะ
อ๋อ
ก็จะเจอหน้ามนุษยศาสตร์พอมนุษยศาสตร์เสร็จมันจะเป็นศิลปกรรม
ได้
วิศวะ วิศวะเสร็จเป็นหอสมุดนะครับ พอหอสมุดเสร็จเนี่ยมันจะเจอนิเทศศาสตร์
อ๋อโอเคครับ วะโคตรสะท้อนแสบตาชิบเป่ง คนนี้ คนนี้
ใครอะ
ไม่รู้จัก ไปเถอะ นี่ไงสระบัว เออ จะว่าไปนะแบบพิโลกก็มีนะไอ้ที่นั่นอะสระสระบัวอะมันเป็นสระบัวยักษ์เขาเรียกว่าอะไรนะ
บัววิกตอเรีย
บัววิกตอเรีย เออทุกคนรู้ไหมบัววิกตอเรียมันมีหนามด้วย มันมีหนามอยู่ใต้ใบนะเว้ย ทำไมต้องหัวเกรียนมาด้วยวะ มาเท่ๆไม่ได้เหรอต้องมาแบบหัวเกรียน
เฮ้ยข้างล่างคืออะไร
อะไรคือพิพิธภัณฑ์วะ พิพิธภัณฑ์ข้างล่างเหรอ เครื่องถ้วยเอเชียอ๋อคืออยู่ใต้ดินเหรอวะ
ไม่รู้
เรามาทดสอบการกันน้ำของกล้องดีไหม หยอก เราไม่ได้จะมาที่นี่แต่ที่นี่ใหญ่ ใหญ่มาก เรามาเพื่อจะเดินผ่านครับผม นี่ไงนิเทศ ตรงไปเลยครับ และในที่สุดเราก็ถึง ตึกคณะนิเทศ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  เทศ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  ที่เรารอกันมานานแสนนานนับแรมปีนะครับผม เป็นไร <laughs> ไม่ดีใจเหรอ ถึงแล้วนะเว้ย เราจะเข้าไปข้างในกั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 นณบัดนี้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 ไป เชโดท่านผู้ชมครับและนี่คือตึกนิเทศในตำนานนะครับผม จริงปะ ตรงนี้เหรอ โอ้เสียดายมามาไม่ทัน ไปเราไปเดินต่อ
เรียกได้ว่าเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าน้องมาเยอะมากจริงนะคะ
ตรงนี้เป็นดิจิตอลมีเดียนะจ๊ะ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ
อ่าและตอนนี้นะคะ screening room ของเราเนี่ยก็ได้เปิดแล้วนะคะน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะซ้ายมือของเวทีนะคะ
ฮะ เฮ้ย ไอ้บ้า
มองมาที่พี่เลยนะซ้ายมือของพี่นะคะก็จะเปิดแล้วนะ screening room เกี่ยวกับการทำเอ่อ
เฮ้ยกล้องโฟกัสปะเนี่ย ตัวจริงปะเนี่ย
พี่อยากแนะนำให้น้องไปฟังแต่ว่าอยากให้พวกเรา
ผมไม่เชื่อ
ไอ้ไอ้นี่ใส่หน้ากาก
อ่าได้